ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ๆนะคะว่าอ่ามีเคสที่อ่าเหยื่อค่ะแบบว่าเคยเจอที่แบบเลวร้ายที่สุดหรือว่าผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยมีบ้างไหมคะแบบตัวอย่างเคสก็ได้ค่ะ
ครับจะจะขอเล่าอย่างนี้นะครับเคสที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย จริงๆเป็นเรื่องของ call center นะครับ call center เนี่ยหลอกทุกอย่างทำลายจิตใจทำลายทุกอย่างเลย นะครับอย่างที่บอกฮะเมื่อ call center หลอกเราในชั้นแรกแล้วเนี่ยนะครับ เราโอนตังไป แค่นั้นยังไม่พอตังเราหมดแล้ว นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยมีตังติดตัวอยู่หลักพันเต็มที่หลักหมื่น นะครับบางคนหลุดมาหลักแสนก็มีก็ไม่เป็นไรแต่พอหลังจากเราถูกหลอกแล้วเนี่ยเขาจะบังคับเนี่ยให้เราเนี่ยไปหลอกพ่อแม่ต่อ โดยเขามีจิตวิทยามีคอนเทนต์มาให้ อย่างเคสล่าสุดเนี่ยมีสคริปต์มาให้เลย สคริปต์ไปหลอกพ่อแม่อ้างเรื่องทุนการศึกษา หลอกพ่อแม่พ่อแม่หลงเชื่อโอนมาให้นะครับ โอนมาให้เสร็จปุ๊บนักศึกษาโอนต่อไปให้มิจฉาชีพ step ที่สองเลยนะครับ ยังมี step ที่สามอีกนะครับที่เลวร้ายที่สุดนะครับนั่นก็คือถ้าเป็นนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย นะครับเขาจะมี มุกมาให้นะครับบอกว่า ตัว นักศึกษาเองเนี่ย นะครับ คนร้ายที่ถูกจับเนี่ยที่เขาอ้างเป็นตัวละครในชั้นต้นเนี่ยนะครับเคยไปมีเซ็กกับผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ ใช่เราไหม ถ้าไม่ใช่เราเราต้องพิสูจน์ณตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการวิดีโอคอลกับ มิจฉาชีพแหละนะครับให้เราถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็ถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วเขาเขาจะให้ทำอะไรก็ต้องทำตามนะครับเช่น ตัวผู้หญิงน่ะ เขามี ตำหนิอยู่ตรงเนี้ยถอดออกมาอะไรเงี้ยนะครับหรือให้ช่วยตัวเองนะครับด้วยการใช้นิ้วใช้มือหรือใช้ขวดโรลออนอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบันทึกวิดีโอหน้าจอไปเราก็ได้ภาพเคลื่อนไหวเราไปเห็นทั้งหน้าเห็นทั้ง body เราทั้งหมดเลย จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาส่งกลับคืนมาให้เรา เนี่ยคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้มันหลุดออกไปไหมถ้าไม่อยากให้หลุดให้โอนตังไปให้เขา เหมือนเอาคลิปนั้นมาเรียกค่าไถ่อีกทีนึงนะครับเรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจรู้สึก fail มากนะครับนี่คือในเคสผู้หญิง ต่อมาในเคสผู้ชายนะครับหลังจากที่หลอกเอาตังค์นักศึกษาไปแล้วหลอกพ่อแม่โอนมาแล้ว step ที่สามของเขาคือหลอกเรียกค่าไถ่ตัวเอง นะครับ เอาตัวเองเนี่ย ให้ตัวเองเดินทางไปที่อื่น ออกจากที่พักออกจากหอพักไปเช่าโรงแรมอยู่หรือไปหลบซ่อนอยู่ในป่า นะครับบางเคสเนี่ยหนักถึงขั้นให้ขึ้นเครื่องไปอีกที่นึงเลยนะครับเพื่อให้เราไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับที่พักเราใครจะได้ตามเราไม่ได้แล้วก็ไปจัดฉากว่าตัวเองถูกเรียกค่าไถ่เช่นไปหาเลือดหาอะไรมาทำนะครับให้เป็นภาพตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้พ่อแม่ นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นก็เกิดความกลัวกลัวลูกจะเกิดอันตรายก็โอนตังมาให้ นี่ครับในลักษณะนี้เป็น step ที่สามนะครับ อันนี้คือส่วนใหญ่จะหมดมุกแค่ step ที่สามนะครับจากนั้นเนี่ยพอนักศึกษาเนี่ยตื่นตัวรู้ตัวว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราถูกมิจฉาชีพหลอกแล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็คิดสั้น นะครับบางคนก็ฆ่าตัวตายผูกคอตาย นะครับโดดตึกตายนะซึ่งก็มีนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับที่เกิดขึ้นนะคือเป็นผลกระทบนะครับจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ก็ขออนุญาตเสริมผู้กำกับในส่วนของ detail รายละเอียดก็คือ อันดับแรกอะ call center ชอบให้น้องนักศึกษาค่ะร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือโอนเงินเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์ keyword นี้เลยก็คือ ถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดตามที่คนร้ายกล่าวอ้างให้โอนเงินที่มีทั้งหมดมาเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์ของตัวเองน้องมีเท่าไหร่น้องใส่สุดโอ้โหบางคนสามธนาคารรวม รวมบัญชีแล้วโอนให้คนร้ายทีเดียวแต่เมื่อก่อนอะสมัยก่อน call center จะหยุดแค่นี้ แต่ปัจจุบันนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยมีได้รับผลกระทบไปด้วยเนี่ยก็คือการที่ทางตัวของ น้องนักศึกษามีการบอกข้อมูลก็คือคนร้ายระหว่างระหว่างการคุยการการสนทนากันเนี่ยคนร้ายมีการสอบถามอยู่แล้วแหละพ่อแม่ทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่เงินรายได้พ่อแม่มีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ที่ปรึกษาชื่ออะไรแล้วก็อาจารย์ที่คณะมีใครบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้น้องอะค่ะเก็บข้อมูลแล้วก็ไปทำเอกสารมหาวิทยาลัยปลอมขึ้นมาคือในหน้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยก็จะมีตัวอย่างของเอกสารมหาวิทยาลัยอยู่แล้วใช่ไหมคะคนร้ายก็จะไปเอาจากตรงนั้นแหละแล้วก็มา Photoshop ก็คือมาใส่ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นชื่อที่ตัวน้องอะเป็นคนแจ้งเองแล้วก็บางทีมีชื่อคณบดีด้วยมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นชื่อจริงๆถามว่าคนร้ายรู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอคนร้ายไม่ได้รู้ค่ะแต่เกิดจากการที่ตัวน้องที่เป็นเหยื่อเป็นคนให้ข้อมูลคนร้ายแล้วพอมีการแรกๆอะค่ะไม่สำเร็จนะคะช่วงประมาณต้นปีหกเจ็ดอะมุกเนี้ยมุกไอ้หลอกหลอกขอทุนการศึกษาพ่อแม่ไม่สำเร็จ แต่คนร้ายมีการพัฒนาโดยการที่ส่งเอกสารมหาวิทยาลัยที่มีการทำปลอมเนี่ยให้น้องดูก่อนว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือนเอกสารจริง มีจุดไหนที่ต้องแก้ไขให้มันเหมือนเอกสารจริงบ้างก็คือคนร้ายก็ฉลาดนะคะก็คือพัฒนาเอกสารของมหาวิทยาลัยอ่ะให้มันเหมือนจริงหรือให้แนบเนียนมากที่สุดจากนั้นอ่ะให้น้องใช้เอกสารตัวเนี้ยในการส่งประกอบให้กับผู้ปกครองพิจารณาเรื่องทุนการศึกษา เดี๋ยวนี้มีถึงขั้นว่า ปลอมอ่า contact ไลน์อ้างว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโดยการเอารูปใครก็ไม่รู้มาใส่พ่อแม่ก็ไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์ที่ปรึกษาแต่ชื่อเป็นชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาจริงๆแล้วให้น้องอะค่ะส่ง contact เนี้ยไปให้พ่อแม่ด้วยแล้วมีการบอกว่าถ้าเกิดว่าสงสัยนะว่ามันเป็นทุนจริงหรือเปล่าก็เนี่ย contact อาจารย์ contact อาจารย์ที่ให้ทุนโทรไปเลยหรือว่าแชทไลน์ไปคุยเลยซึ่ง พ่อแม่อะค่ะ ก็มีการตรวจสอบแต่ไม่ได้มีการโทรหามหาวิทยาลัยโดยตรงหรือไม่ได้มีการ แชทติดต่อทางช่องทางราชการของทางมหาวิทยาลัยแต่เลือกที่จะติดต่อกับ คนร้ายที่น้องเป็นคนให้คอนแทคไว้เพราะว่าหนึ่งเลยคือไว้ใจว่าลูกไม่เคยโกหก ก็คือก็คือจะติดต่อพอทีนี้คนร้ายก็สวมรอยเป็นอาจารย์อีกก็คือมีการโทรศัพท์คุยมีการวิดีโอคอลคุยยืนยันว่ามันเป็นทุนที่มาจากมหาวิทยาลัยจริงๆแต่มันต้องเป็นทุนที่ต้องมีการสำรองเงินออกก่อนตามเงื่อนไขอันนี้เลยเป็นเหตุให้สงสัยว่าทำไม call center บางอ่ะบางคนอาจจะคิดว่า เด็กมหาลัยตัวแค่นี้มีเงินเป็นล้านๆเลยเหรอที่โอนให้ call center จริงๆคือเปล่าเงินที่มันเป็นหลักล้านหรือหลักแสนเนี่ยมาจากผู้ปกครองทั้งนั้นโดยที่คนร้ายอะค่ะให้ไปหลอกผู้ปกครองในเรื่องของมุกคือทุนการศึกษาพอผู้ปกครองอะค่ะหลงเชื่อเสร็จปุ๊บคือน้องอะจะไปหลอกว่า เงินน่ะเอามาให้คณะกรรมการทุนดู พ่อแม่ไว้ใจได้เลยหนูไม่ได้โอนออกไปไหนเงินจะอยู่ในบัญชีหนูอยู่เบสของพ่อแม่ทุกคนคือรักลูกยินดีกับความสำเร็จของลูกก็คือลูกฉันจะได้ ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็มีการไว้ใจมีการได้รับคำยืนยันจากลูกของตัวเองด้วยว่าเงินเนี่ยมันแค่เอามาไว้ในบัญชีลูกเพื่อที่แสดงให้กรรมการทุนดูว่าเรามีกำลังที่จะ support นะเออถ้าในอนาคตส่งเราไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วเราจะไม่หนีทุนนะแบบเนี้ย แล้วพอแม่โอนพ่อกับแม่โอนเข้าน้องอะค่ะน้องก็จะมีการโอนต่อให้คนร้ายทันทีหรืออย่างในกรณีของที่ผู้กำกับบอกอะค่ะในกรณีของ part น้องผู้หญิงอะคนร้ายจะมีการอ้างว่าอ่าคนร้ายที่จับได้อย่างเช่นนายเออย่างเงี้ยค่ะมีการซักทอดว่ามีรอยสักแต่เราไม่สามารถบอกได้นะว่ารอยสักที่ว่าเนี่ยมันอยู่จุดไหนเพราะถ้าเราบอกเนี่ยมันถือว่าเป็นความลับสำคัญในคดีเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีการเปิดเผยร่างกายให้มีการตรวจสอบว่าน้องมีรอยสักที่ตรงกับที่คนร้ายให้การมาหรือเปล่าอันนี้คือแย่ระดับหนึ่งแล้วอย่างระดับที่สองก็คือ หลอกไปถึงขั้นว่านายเอเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก็คือมีมีความสัมพันธ์ทางเพศอะค่ะกับตัวของตัวของผู้ต้องสงสัยแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบนะว่า ทาง น้องเนี่ยใช่ผู้ต้องสงสัยตัวจริงหรือเปล่าโดยที่มีการหลอกอย่างที่ผู้กำกับบอกอะค่ะให้แสดงกิจกรรมทางเพศผ่านสื่อออนไลน์ให้กับคนร้ายดูก็เอ่อก็คือ บางคนนะคะก็มีการใช้นิ้วถูกไหมคะแต่บางคนมันเลวร้ายไปจนถึงขั้นมีการใช้อุปกรณ์อย่างอื่นช่วยแล้วทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของร่างกายรวมไปถึงมุกที่บอกว่าคนร้ายนายเอซักทอดว่ามีการเคยมีการซุกซ่อนยาบ้าไว้ที่บริเวณช่องคลอดของทางตัวน้องผู้หญิงจึงต้องมีการตรวจสอบอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ